นิทานสำนวนไทยเกี่ยวกับกระต่าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่ห่างไกล มีหมู่บ้านกระต่ายน้อยอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ในค่ำคืนหนึ่ง มีกระต่ายแสนซุกซนเดินเที่ยวเล่น ไปเจอกระต่ายตัวหนึ่งกำลังเฝ้ามองดูพระจันทร์
เฮ้ย เพื่อน เจ้ากำลังทำอะไรอยู่น่ะ
ข้าชอบดวงจันทร์มาก ข้าอยากจะไปหาดวงจันทร์ที่อยู่บนฟ้านั่น พูดจบ เจ้ากระต่ายก็ปีนขึ้นต้นไม้ ด้วยความหวังว่าจะได้อยู่ใกล้กับพระจันทร์ เมื่อถึงยอดไม้ มันพยายามเอื้อมมือไปสัมผัสพระจันทร์ แต่ก็เอื้อมไม่ถึง เจ้าพระจันทร์ เจ้าช่างห่างไกลเหลือเกิน
เจ้ากระต่ายหมายจันทร์ กลับลงมาเถอะ อย่าฝันไปเลย ดวงจันทร์ไม่เคยสนใจพวกเราหรอกน่ะ
เจ้ากระต่ายน้อยจึงปีนลงมา แล้วทั้งสองก็พากันกลับไปนอน เช้าวันต่อมา เจ้ากระต่ายแสนซุกซนออกมาหาอาหารกินอย่างเคย ระหว่างกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย จู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังขึ้น มันตกใจรีบวิ่งหนี โดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเสียงอะไร
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสือใหญ่มาแล้วทุกคน ช่วยด้วย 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 เสือใหญ่มาแล้ว
มันตะโกนไปทั่ว จนทำให้กระต่ายตัวอื่นๆ แตกตื่นตามไปด้วย และเมื่อมีเสียงดังอีกครั้ง พวกกระต่ายในหมู่บ้านก็รู้ว่ามันเป็นแค่เสียงลมที่ผ่านช่องเขาเท่านั้น เจ้ากระต่ายตื่นตูม เจ้าควรสำรวจก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แค่ตกใจเกินเหตุ เจ้ากระต่ายแสนซุกซนไม่พอใจ มันไม่ยอมรับว่ามันทำเกินเหตุ
ข้าไม่ได้ตกใจเกินเหตุสักหน่อย ข้าได้ยินเสียงดังจริงๆนะ
แต่เจ้าควรจะฟังให้แน่ชัดก่อนว่าเป็นเสียงอะไร ไม่ใช่รีบตะโกนให้พวกเราตกใจแบบนี้ ดูสิ วิ่งกันเหนื่อยหอบไปหมด
ข้าไม่ผิด ข้าไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
เจ้าควรยอมรับผิดบ้างนะ เจ้ากระต่ายสามขา เจ้ากระต่ายแสนซุกซนรู้สึกไม่พอใจที่โดนต่อว่า มันจึงออกจากหมู่บ้านเข้าไปในป่า มันบังเอิญเจอเสือนอนหลับอยู่ ด้วยความนึกสนุก เจ้ากระต่ายจึงพูดท้าทายเจ้าเสือ
เจ้าเสือใหญ่ เจ้ากล้ามาสู้กับข้าหรือเปล่า
เจ้ากระต่ายแหย่เสือพูดด้วยความคิดอยากจะล้อเล่น แต่เจ้าเสือใหญ่ตื่นขึ้นมาด้วยความโกรธ
หน่อยแน่เจ้ากระต่าย เจ้าช่างบังอาจจริงนะ เดี๋ยวข้าจะกินเจ้าซะให้สิ้นเรื่อง
ข้าแค่ล้อเล่นนะพี่เสือใหญ่ อย่าทำอะไรข้าเลย ข้าขอร้องล่ะ
เจ้ากระต่ายแสนซุกซนรีบวิ่งหนีออกมา มันรู้ตัวแล้วว่าไม่ควรไปล้อเล่นกับเสือ อาจจะทำให้เกิดเรื่องผิดพลาดใหญ่หลวงได้ สำนวนสุภาษิตคำพังเพยจากเรื่องนี้ กระต่ายหมายจันทร์หมายถึง คนที่หมายปองคนที่มีฐานะสูงกว่าตน กระต่ายตื่นตูมหมายถึง คนที่ตกใจเกินเหตุโดยยังไม่หาสาเหตุให้ชัดเจนถ่องแท้ก่อนก็โวยวายแล้ว กระต่ายสามขาหมายถึง คนที่ยืนกรานไม่ยอมรับความผิด กระต่ายแหย่เสือหมายถึง การล้อเล่นท้าทายผู้ที่มีอำนาจบารมีมากกว่าอาจทำให้เกิดอันตรายได้